รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนคนดีโดย
ปตท.
คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมหม่อมหลวงนรานุกูลชุมพล มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งในรายการ 76 จังหวัดตามหาคนดี รายการที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้คนทำความดี เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและบ้านเมือง มนุษย์ทุกคนย่อมมีสิทธิเท่าเทียมในความเป็นมนุษย์ สิทธิที่แสดงออกอย่างเสรีควรคำนึงถึงกฎเกณฑ์และยึดถือคุณธรรม สิทธิที่ไม่ใช่ทำเพื่อใคร แต่หมายถึงเพื่อส่วนรวมภายใต้ประโยชน์ของประเทศ นั่นเป็นสิทธิที่ควรเป็นจิตสำนึกในทุกชนชั้น ความดีไม่มีชนชั้นเกิดขึ้นในใจของคนที่เราตามหาจากจุดพลิกผันที่กลายเป็นความมุ่งมั่นนำเขาไปสู่การอุทิศตนเสียสละเพื่อสังคมมาตลอดกว่า 10 ปี เรื่องราวคำตอบจะเป็นอย่างไรไปตามหาเขาพร้อมผมช่วงหน้าโปรดติดตาม
จะเป็นใครไม่สำคัญเพียงบอกมา จะพาใจที่งดงามมาแบ่งปัน
หากเราใช้และทำลายธรรมชาติโดยไม่คิดสักวันเราคงจะต้องเจอภัย จะแห้งแล้งน้ำจะท่วมสัตว์ป่าล้มตาย ภัยพิบัติ จะถมใส่ บ้านของเรา
ในการไปช่วยเหลือผู้คนที่เขา ลำบากยากจนเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเมื่อพ.ศ.อะไรครับ
ครับครั้งแรกนี่เราได้เริ่มทำเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หรือหน่วยพัฒนาสาธารณสุขเคลื่อนที่เนี่ยที่ อำเภอกำแพงแสนนะครับในปี 2528
แล้วไปทำที่แรกเนี่ยที่ไหนครับ
ครับที่หมู่บ้านชื่อบ้านดอนข่อย
บ้านดอนข่อย
ครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เป็นต้อกระจกใช่ไหมครับต้อกระจกแล้วเขาให้นอนพักก่อนใช่ไหมนอนพักครับ
ในตาแรกเนี่ยนะครับมีคนที่เข้าร่วมอุดมการณ์กับทางผอ.เนี่ย
ครับ
เป็นทั้งเจ้าหน้าที่และพยาบาลเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ครับครั้งแรกที่
ครับ
กำแพงแสนนี่มีประมาณ8 คน
8 คน
6 7 8 น้อยน้อยมากพยาบาล2
น้อยมากเลย
คนที่เหลือก็เป็นลูกจ้างเขาบอกว่างานประจำมันก็เหนื่อยละ
<laughs> ครับผม อ๋อ
จะออกไปทำไมครับเราก็ใช้เวลาออกวันเสาร์
ครับ ครับผม
หมอดูนิดนึงนะ
เก็บเงินบาทเดียวไปเนี่ยมันพอกับค่าใช้จ่ายหรือครับ
ให้ชุมชนให้สังคมเนี่ยนะครับเขาได้รู้คุณค่าของเงิน
เป็นการปลูกฝัง
ปลูกฝังนะครับแล้วก็ให้เขารู้จักแบ่งปัน
ครับ อ๋อดีครับดี
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรา
ครับ
ได้คืนกลับเป็นกองทุนอาหารกลางวัน
ตลอดเวลาของ14 ปีที่ช่วยสังคมมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มีคนไข้กี่คนที่ได้ผ่านมือในการตรวจรักษาแล้วก็ ไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยกี่ร้อยแห่งแล้วครับ
ครับตั้งแต่ นับจากที่ออกที่กำแพงแสนนะครับจนกระทั่งจนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับเราออก
ครับผม
ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก320 ครั้งมีจำนวนคนไข้ที่มารักษาเราเนี่ยกว่าแสนคน
ทำดีเชิญเข้ามาร้องให้ก้องฟ้าจะได้รู้
มีบ้างไหมครับที่ช่วงหนึ่งเนี่ย รู้สึกท้อและเหนื่อยอยากจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เมื่อที่เวลาที่เรารู้สึกว่าเราท้อนะครับ
ครับผม
ผมเองจะคิดถึงสมเด็จพระราชบิดาและในหลวงของเรานะครับ
โอ้ครับผม อืมครับผม
ซึ่งทั้งสองพระองค์เนี่ยนะครับ
ครับผม
ท่านได้เหน็ดพระวรกายตรากตรำนะครับเพื่อพสกนิกรของพระองค์
อื ม ครับผม
ท่านได้ทำให้พสกนิกรตรงนี้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ได้ อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข
อืม
ท่านเหน็ดเหนื่อยมากกว่าเราอีกเยอะเพราะฉะนั้นเมื่อ่
ใช
นึกถึงพระองค์
ครับผม
ทั้งสองพระองค์ครับผมเองก็จะมีกำลังใจหายท้อ
อ๋อ อืม ทั้งตรวจคนไข้ช่วยกิจกรรมนักศึกษาแจกของลุยน้ำผมรู้สึกว่า
ครับ ครับ
มันบอกไม่ถูกเลย
ครับ
อยากจะเรียนถามว่าทำไมถึงขั้นเกือบที่จะ ลาออกจากนักเรียนแพทย์ปี 4
คุณพ่อท่านมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง
อืมครับครับ
นะครับ บางครั้งเนี่ย แรงจนท่านไม่สามารถที่จะทนได้ถึงขนาดเอาศีรษะเนี่ยนะครับ
อืม
โขกกับผนังนะครับ
อ๋อ
ก็มีอาการ ตาพร่ามัว
ครับผม
นะครับเริ่มมองไม่เห็น
อืม
เราก็ได้พาท่านไปที่โรงพยาบาลนะครับต่อมา4
ครับ
เดือนไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นต่อไปคุณพ่อเป็นอย่างไรบ้างครับ
วันสุดท้ายนะครับ
ครับ
ประมาณสัก3 ทุ่ม พ่อหยุดหายใจ ผม คุณแม่ แล้วก็น้องสาว ก็ตะโกนให้ทุกคน มาช่วย พ่อด้วย แต่ หมอและพยาบาล ก็ไม่ได้ช่วยเหลือ พยาบาลบอกว่า NR และทุกคนก็ ยืนดูคุณพ่อผม โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย
มันเกิดอะไรขึ้นใน วินาทีนั้นครับ
ผมขึ้นไปบนเตียง แล้วก็เริ่มปั๊มหัวใจคุณพ่อ ปั๊มแล้วปั๊มอีก เป็นชั่วโมง พ่อตายแล้ว ผมก็ยังปั๊ม ทุกคนร้องไห้ ผมก็ร้องไห้ มือก็ยังปั๊มคุณพ่ออยู่ คอยคุณพ่ออย่าตายอย่าตาย
ทุกวันนี้ ที่เสียสละอุทิศตน เพื่อสังคมมาตลอด 14 ปี คุณพ่อเนี่ย เป็นเหมือนแรงพลัง ให้กับคุณหมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถึงวันนี้เนี่ยผอ.เนี่ย จะเสียสละ เพื่อช่วยเหลือคนอื่น และเพื่อสังคม ไปอีกนานแค่ไหนครับ
ผมจะ ช่วยเหลือแล้วก็ดูแล คนที่เจ็บป่วยเนี่ยตลอดชีวิตผมครับ
คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกลเคยใส่ใจ ใครจะมองใครจะชมหรือจะว่าร้ายคนดีๆคนจริงใจในเมืองไทยถ้าหากเรารู้ เราจะตามหาขอเพียงเป็นสิ่งดีที่เธอทำให้สังคมเป็นสิ่งดี
ออกกำลังกายพักผ่อนให้เยอะๆ เลือดหนูจางนะหนูนะ
ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับลาแล้วครับครับสวัสดีครับ
สิ่งดี
มีโรคประจำตัวไหม
เบาหวาน
เบาหวานความดันนะถือว่าปกตินะจ๊ะ
จัดตารางงานยังไงครับทำอะไรบ้างอธิบายหน่อย
ก็วันอังคารแล้วก็วันเสาร์
ครับ
8 โมงเช้าถึงเที่ยงเราก็จะมาอยู่ประจำที่ด่านตม.
ครับผม
ไทยลาวอีกที่หนึ่งก็คือตลาดส
อืม
ดเทศบาล
อืม
อันนั้นก็จะตี 5ถึง8 โมงเช้า
ครับผม
ที่สุดท้ายก็คือออกตรวจชุมชนตี 5ถึง8 โมงเช้าเช่นกัน
ที่ออกไปช่วยเหลือสังคมก็เนี่ยทำมากี่ปีละ
10 ปีแล้วค่ะ
โอ้โหเขามีเงินเดือนให้ไหมค่าจ้างหรือเบี้ยเลี้ยงอะไรต่างหากเนี่ย
ไม่ได้ค่ะส่วนใหญ่เราก็จะอาสาด้วยใจ
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านชุมชนไหนครับ
ชุมชนสีเกิดค่ะ
อยู่ข้างหน้านู้นใช่ไหมโอเคเราไปกันเลย
ข้างหน้าเรานี่ค่ะ ค่ะ คุณตา130 90ถ้าอายุ84ก็ถือว่าปกตินะจ๊ะเดี๋ยวยาแก้ไอเย็นนี้จะไปขอคุณหมอมาให้ งั้นหนูก็ลาคุณตานะคะเดี๋ยวพ่อจะไปเอายามาให้นะคะที่โรงพยาบาล
ครับพูดถึงโรงพยาบาลทราบมาว่ามีช่วงหนึ่งนะทางคุณเป้าเนี่ยได้เข้าไปพบท่านผอ.ที่โรงพยาบาลพิสัยเวชในตอนนั้นน่ะเข้าไปพบท่านทำไมครับ
ค่ะ ขออุปกรณ์ ก็มีเครื่องตรวจวัดความดัน เครื่องตรวจเบาหวานแผ่นสติป แล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนัก
ครับ
และสายวัดรอบเอวพอดีผอ.ก็เห็นความตั้งใจของพี่ ก็เลย ให้เครื่องพวกนี้มาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ ใคร
โอเคเรียบร้อยเนาะมาทำตรงนี้บ้างมันก็ต้องลุยไปตากแดดตากฝนไปที่ต่างๆนะเคยมีครั้งไหนไหมที่ทำให้รู้สึกแบบท้อและอยากเลิกทำในที่สุด
เคยค่ะ มีชาวบ้านถามพี่นะ ว่า คุณเรียนจบหมอมาเลย พี่นี่ เสียใจมากนะตอนนั้น แต่พี่สู้นะ พี่ก็เดินเข้าไปโรงพยาบาล ไปขอฝึกงานกับเขา โดยที่พี่ไม่หวังจะเอาเงินเดือนกับเขาพอชาวบ้านเห็นพี่ นานเข้านานเข้าก็เชื่อเราในที่สุด
ได้รับแรงบันดาลใจอะไรมาล่ะครับคุณเป้าถึงได้ยังเพียรสู้ทำเพื่อสังคมมาจนทุกวันนี้
วันแรกที่พี่ออกตรวจ พี่ไปเจอคุณยายคนหนึ่งที่บ้านเข้าไปครั้งแรกก็เหม็นมากแกไม่มีใครเลยอ่ะ สามีแกก็ไปมีภรรยาใหม่หอบเงินไปหมดเลย
โอ้
ลูกๆแกก็ไม่เอา
เหรอ
ไม่มีใครเอาแกพี่ก็ ไปหาขอกับข้าวกับชาวบ้าน
ครับ
เพื่อมาให้แกกินบ้าง นั่นแหละมันเป็นแรงบันดาลใจที่พี่จะต้องสู้
มีความสุขครับวันนี้ที่ได้มาร่วมทำความดีกับทางคุณเป้าเงินเดือนก็ไม่มีเบี้ยเลี้ยงก็ไม่ได้ครอบครัวของคุณเป้าเนี่ยอยู่กันยังไงครับ
ค่ะ ก็พี่ชายส่งมาให้เดือนละ 1,000 บาทน้องชายก็วิ่งเรือรับจ้าง
ครับ
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง 1,200 ราย้ได้ที่บ้านเราก็ประมาณ
โอ
3,000 กว่าบาทต่อเดือนส่วนหนึ่งพี่จะเจียดไว้ให้หลาน4
โห ครับ
คนไปโรงเรียน
ครับผม
อีกส่วนหนึ่งพี่ก็จะเอาไว้ค่าที่เรากู้มาซื้อเรือให้น้องชาย อีกส่วนหนึ่งก็เจียดไว้ซื้ออาหาร แต่พ่อพี่น้องหลานก็อยู่แบบพอเพียง
ฟังแล้วมันเป็นความสุขของครอบครัวที่ยึด พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เอาไปกันตรงนู้นมีศาลาครับพาผมไปนั่งชมวิวหน่อยเนอะ
ได้ค่ะ
เคยเจอมรสุมในชีวิต จนชีวิตเนี่ยเกือบเปลี่ยน ไปเป็นอย่างไรครับ
พี่เรียนจบใหม่ๆพี่กับแฟนอยู่กินกันที่สุราษฎร์ นานถึง12 ปีนะ ภายหลังพี่ทราบว่าแกมีผู้หญิงใหม่ ท้องได้4 เดือน แล้วเราก็หย่ากัน พี่ย้ายไปทำงานที่กาญจนบุรี พี่ก็พบรักใหม่ แต่ก็ผิดหวัง พี่กลับบ้านหนองคาย น้องติดยา แม่ พี่เสียชีวิต
ครับ
พี่ กลายเป็นคนซึมเศร้า
ครับผม
ไม่ออกไปไหนเลย เก็บตัว อยู่แต่บ้าน
คำถามสุดท้ายนะครับ คุณเป้า จะเสียสละ อุทิศตน ด้วยการออกอาสา ตรวจเยี่ยมสุขภาพให้สังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จะทำไปอีกนานแค่ไหนครับ
ชั่วชีวิต ตลอดไป เพื่อพระองค์
คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล คนจะดีคน
ไม่ว่าเราจะอยู่ในชนชั้นไหนของสังคม บนสุดหรือล่างสุด หากทุกคนมีสำนึกเพื่อส่วนรวม ยึดถือชาติเป็นสำคัญ นับว่าผู้นั้นจิตประเสริฐกตัญญูแผ่นดิน ทุกชนชั้นต่างมีคนทั้งดีชั่วทำตัวอยู่ที่ตัวทำถ้ายังมุ่งยึดติดโดยใช้เงินเป็นสิ่งนำไม่มีทางปฏิเสธ ผลแห่งบาปที่เราต้องเบียดเบียน ทำร้ายสังคมสักวันต้องชดใช้กรรมแต่ถ้าทำกรรมกับประเทศระวังไม่มีแผ่นดินจะอยู่บ้านเมืองวันนี้ยังคงก้าวต่อไปเพราะคนดีไม่เคยยอมแพ้ คนไม่ยอมแพ้กับเขาสองคนนี้ในสิ่งที่เพียรทำคนธรรมดาที่ไม่ยิ่งใหญ่แต่ก็นับว่ามีค่าพอที่วันนี้สิ่งที่เขาอุทิศตนเสียสละนำเขาไปพบความหมายในห้วงเวลาแห่งชีวิตที่มีค่า ความดี และนี่คือเรื่องราวความดี ความดีไม่มีชนชั้นตลอดหลายสิบปีของนาวาอากาศตรีนายแพทย์บุญเรือนไตรเรืองวรวัฒน์แห่งชาวกรุงเทพมหานคร กับศุภมาศปุณประเสริฐแห่งชาวจังหวัดหนองคาย เราเชื่อเหลือเกินว่ายังคงมีคนทำดีในสังคมในโลกนี้อีก ซึ่งเราจะตามหาคนดีคนต่อไประหวังไว้ว่าจะเป็นคนในจังหวัดคุณสำหรับวันนี้รายการ 76 จังหวัดตามหาคนดี คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่ สวัสดีครับ
เดินต่อไป อย่าหยุดยั้งจะเดิน เผชิญความจริง และฟันฝ่า
ร่วมส่งเสริมและให้กำลังใจคนดีเสียสละเพื่อสังคมโดย
ปตท.
เรา ทุกคนที่เกิดมาบนพื้นดินถิ่นควานทอง ที่อุดมสมบูรณ์ มีท้องนามีแหล่งน้ำให้หาปลาหล่อเลี้ยงเรา เหตุไฉน อย่าลืมเลือน หากไม่มีต้นไม้ นกจะอยู่ที่ไหน หากไม่มีแม่น้ำแล้วปลาจะอยู่ อย่างไร หากเราไม่หยุดคิด เพราะมัวแต่ทำร้าย อีกไม่นานธรรมชาติก็คงไม่เหลือ หากเราใช้และทำลายธรรมชาติโดยไม่คิดสักวันเราคงจะต้อง เจอภัย จะแห้งแล้งน้ำจะท่วมสัตว์ป่าล้มตาย ภัยพิบัติ จะถมใส่ บ้านของเรา บ้านของเรา บ้านของเรา
เรื่องดีอย่างนี้ต้องบอกกัน